วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุดในการบำรุงพริกมะเขือมะนาวนะคะ ให้ดกเต็มต้นอย่างง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ไม่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะ มีปูนแดงกินหมากของคุณยายนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะคะ ปูนแดงนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยไฟลายแดงนะคะกำจัดหนอนในดินก็ได้นะคะ เป็นยาไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ มาดูวิธีทำเลยค่ะเราก็ใส่ปูนแดงลงไปนะคะ1ช้อนชานะคะ คนละลายขยำนะคะ ให้เป็นสีแดงๆเลยนะคะ จะเป็นน้ำด่างแบบธรรมชาติน้ำแคลเซียมกันอย่างง่ายๆนะคะ จะไปราดรถหรือฉีดพ่นนะคะ ได้เลยนะคะ เพื่อนจ้าแล้วก็ผงชูรสคาร์โมโนโซเดียมกลูตาเมตละลายลงไปเลยระเบิดรากเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆทำไมเพิ่งรู้ปุ๋ยง่ายๆก็ทำกันแบบนี้นะคะ เราก็มาราดรถลงดินเลยค่ะ สามารถฉีดพ่นหรือราดรถได้ทุก 2-3 วันเลยนะคะสำหรับไล่แมลงไล่ได้ทุกวันเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้ก็จะเร่งดอกเร่งผลพริกมะเขือมะนาว ก็จะดกๆเต็มต้นง่ายๆกันอย่างนี้เลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายจริงทำใช้เลยนะคะ ทุกคนสูตรโบราณเลยค่ะ